สิบ ปี คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระบรมราชานุเคราะห์ภาคใต้ตอนบน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในโอกาสอันเป็นมิ่งมงคลที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงมีพระชนมายุครบ ห้าสิบ พรรษา ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงกราบบังคมทูล ขอพระราชทานราชานุญาตจัดทำโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ถวาย และพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงรับโครงการดังกล่าวไว้ในพระราชานุเคราะห์ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ให้บริการในลักษณะการบูรณาการ งานบริการวิชาการเกษตรทุกสาขา มาจัดให้บริการแก่เกษตรกร ณ จุดเดียว โดยกำหนดนโยบายและเป้าหมายการดำเนินการที่ชัดเจน กรมวิชาการเกษตร โดยสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ เจ็ด และศูนย์เครือข่ายได้ดำเนินงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ เพื่อให้งานวิจัยพัฒนาและงานบริการวิชาการเกษตร สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่เป้าหมายอย่างมีศักยภาพ สนับสนุนกระบวนการบริหารงานเทคโนโลยี มุ่งเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของเกษตรกร ช่วยแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆนานาให้เกษตรกรได้อย่างรวดเร็ว และทันต่อเหตุการณ์ ตลอดจนการแก้ไขปัญหาการผลิตกับเกษตรกรอย่างมีส่วนร่วม สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ เจ็ด และศูนย์เครือข่ายได้เข้าร่วมในโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ โดยให้บริการในส่วนของกิจกรรมคลินิกพืชในพื้นที่เป้าหมายโครงการ ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ภาคใต้ตอนบน โดยให้บริการแก่เกษตรกรที่ประสบปัญหาทางการเกษตรด้านต่างๆ เช่น กระบวนการผลิต การดูแลรักษาพืช และการป้องกันกำจัดโรคและแมลง เพื่อให้เกษตรกรมีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถแก้ไขปัญหาได้ทันต่อเหตุการณ์ นอกจากนี้ยังได้ให้บริการติดตามต่อเนื่องถึงแปลงปลูกพืชของเกษตรกร เป็นการปฏิบัติงานในเชิงรุกในพื้นที่เป้าหมายที่มีปัญหา ให้ได้รับการบริการอย่างรวดเร็ว ทั่วถึง และครบถ้วน โดยมีการดำเนินการ ดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์ระบบนิเวศเกษตรของพื้นที่ภาคใต้ตอนบน สอง ดำเนินการตามกระบวนการและขั้นตอนของโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ได้แก่ การลงทะเบียนรับบริการ โดยบันทึกลงในบัตรทะเบียนประวัติการรับบริการ หรือแบบคลินิก ศูนย์หนึ่ง การเข้ารับบริการคลินิกพืช โดยมีเจ้าหน้าที่ให้บริการ และให้คำปรึกษาปัญหาการผลิตพืชของเกษตรกร และบันทึกในแบบคลินิก ศูนย์ สอง และการติดตามให้บริการต่อเนื่องในการแก้ไขปัญหาการผลิตพืชให้แก่เกษตรกรถึงแปลงปลูกและบันทึกผลการติดตามให้บริการต่อเนื่องในแบบคลินิก ศูนย์ห้า นอกจากนี้ยังมีการขยายผลการดำเนินงานของโครงการผ่านแปลงสาธิตของเกษตรกรแบบคลินิก ศูนย์ห้า พลัส ซึ่งการบริการคลินิกพืชจะนำมาซึ่งโจทย์วิจัยในอนาคตและแก้ปัญหาการผลิตพืชของเกษตรกรในพื้นที่ภาคใต้ตอนบน จากการดำเนินงาน สิบ ปี คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระบรมราชานุเคราะห์พื้นที่ภาคใต้ตอนบนมีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง การวิเคราะห์ระบบนิเวศเกษตรในพื้นที่ภาคใต้ตอนบน พบว่าภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะเริ่มและสิ้นสุดฤดูกาลก่อนภาคใต้ฝั่งตะวันออกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน โดยฤดูร้อนเริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน ฤดูฝนเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงมกราคม ซึ่งพื้นที่ที่มีฝนตกน้อยที่สุดคือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และพื้นที่ที่มีฝนตกมากที่สุดคือจังหวัดระนองส่งผลให้การเพาะปลูกพืชและปัญหาการผลิตพืชของแต่ละจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนแตกต่างกัน สอง ผลการดำเนินโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นระยะเวลา สิบ ปี พบว่ามีเกษตรกรเข้ารับบริการคลินิกพืชจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ราย และมีบริการต่อเนื่องในแปลงเกษตรกรจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ราย นอกจากนี้ได้ดำเนินการขยายผลภายหลังการบริการต่อเนื่องในแปลงเกษตรกรจำนวน สิบเจ็ด แปลงในพืช หก ชนิด ได้แก่ ปาล์มน้ำมัน ทุเรียน มะพร้าว ฝรั่ง มะม่วง และพืชผัก
เราเองก็นำเทคโนโลยีหรือว่าวิชาการงานวิจัยต่างๆของกรมวิชาเกษตรลงไป เพื่อแนะนำให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ซึ่งการแนะนำตรงนี้เราเน้นหนักไปเรื่องเกี่ยวกับด้านพืชพืชเศรษฐกิจหลักของพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ ซึ่งเราเองมีนักวิชาการมีนักวิจัย ซึ่งลงตามโครงการทุกครั้งแต่ละจังหวัดที่จัดขึ้น หรือว่าแต่ละอำเภอที่จัดขึ้น ลงไปสู่พื้นที่จริงๆนะครับ ลงไปสู่บ้านสู่แปลงพี่น้องเกษตรกรจริงๆ โดยส่งนักวิชาการหรือผู้รู้ ลงไปแก้ปัญหาลงไปจัดการ เราตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้ในพื้นที่ เป็นแปลงเรียนรู้ ซึ่งปัจจุบันเราตั้งทุกจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนแปดจังหวัด
สาม วิเคราะห์ความสัมพันธ์ระบบนิเวศเกษตรกับประเด็นปัญหาการผลิตพืชในภาคใต้ตอนบน พบว่าการให้บริการคลินิกพืชเมื่อนำมาแยกประเด็นปัญหาของการผลิตพืช พบว่าพืชที่เกษตรกรมาขอรับบริการมากที่สุด ได้แก่ พืชยืนต้น รองลงมาคือ พืชผัก พืชไร่ ไม้ดอกไม้ประดับ และเห็ดตามลำดับ ดังนั้นการแก้ปัญหาการผลิตพืชในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนควรจัดลำดับปัญหาความสำคัญในส่วนของพืชยืนต้นเป็นอันดับแรก เนื่องจากเป็นปัญหาที่เกษตรกรให้ความสนใจ และยังเป็นพืชที่มีพื้นที่ปลูกมากที่สุดในเขตภาคใต้ตอนบน ส่วนประเด็นปัญหาการผลิตพืชของเกษตรกรที่มารับบริการคลินิกพืช พบว่าเกษตรกรที่มารับบริการประสบปัญหาด้านโรค แมลง และสัตว์ศัตรูพืชมากที่สุดในทุกกลุ่มพืช รองลงมาคือ ปัญหาด้านการปลูกและการดูแลรักษา ธาตุอาหารและการใช้ปุ๋ย พันธุ์พืช มาตรฐาน จี เอ พี และการเก็บเกี่ยวตามลำดับ ปัญหาด้านโรค แมลง และสัตว์ศัตรู เป็นปัญหาที่เกษตรกรมาขอรับบริการมากที่สุด เนื่องจากเป็นปัญหาที่สังเกตได้ง่ายที่สุดในการปลูกพืช และเป็นกระบวนการเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศแบบร้อนชื้น ซึ่งเป็นลักษณะภูมิอากาศแบบภาคใต้ตอนบน สำหรับปัญหาการปลูกพืช การดูแลรักษา และการใช้ปุ๋ย เป็นปัญหาที่เกษตรกรมีความประสงค์ในการเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนการผลิต ประกอบกับพื้นที่ภาคใต้ตอนบนส่วนใหญ่ จะเป็นพื้นที่ที่ฝนตกชุก ทำให้มีการชะล้างธาตุอาหารสูง ส่งผลให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ ดังนั้นการใช้เทคโนโลยีการจัดการสวน และธาตุอาหารที่เหมาะสม นอกจากจะช่วยเพิ่มผลผลิตแล้ว ยังช่วยลดต้นทุนการผลิตต่อพื้นที่ตลอดจนเพิ่มรายได้จากการผลิตพืช ทำให้เกษตรกรที่เข้ามารับคำปรึกษาของการให้บริการคลินิกพืช สามารถนำไปใช้ในการผลิตพืชให้มีประสิทธิภาพได้
หลังจากที่กรมวิชาการ เกษตรได้มาแนะนำให้ความรู้เรื่องการทำสวนปาล์มครบวงจร ผมเองก็มาได้นำไปถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆให้แก่เกษตรกรการที่ทำสวนปาล์มจำเป็นกับเกษตรกรรุ่นใหม่ในการใช้พื้นที่ให้คุ้มค่า เพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องนำความรู้ใหม่ๆไปปรับใช้ในการจัดการสวนปาล์มในการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มกำไรให้แก่เกษตรกร ในสวนปาล์มน้ำมัน สามารถปลูกพืชร่วมพืชแซมสร้างรายได้เสริม
มีปัญหาเรื่องมีแมลงวันทองนะต่อยหรือฟากไข่มาในลูกมะม่วง ซึ่งมันเป็นปัญหากับเรื่องการส่งออกมะม่วงจะเน่าเสียพอดีนักวิชาการการเกษตรออกมาแนะนำและมาทำให้เป็นตัวอย่างมาจัดการกำจัดแมลงวันทองด้วยการใช้กับดักใช้เวลาประมาณสักยี่สิบวันซึ่งไม่เกินเดือน ก็ปรากฏว่าก็ได้ผลจำนวนแมลงวันทองก็ลดลง
สำหรับการนำไปใช้ประโยชน์และการขยายผล การดำเนินงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ภาคใต้ตอนบน ในระยะเวลา สิบ ปี สามารถนำผลการศึกษาที่ได้ไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยการใช้ประโยชน์ในทางตรง คือใช้ในการให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ เพื่อแก้ไขปัญหาการผลิตพืชของเกษตรกร ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบน และจัดทำคู่มือการให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่สำหรับเจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติงานโครงการ รวมไปถึงการจัดทำแปลงต้นแบบเรียนรู้ และสาธิตเทคโนโลยีการผลิตพืชของกรมวิชาการเกษตรที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ภาคใต้ตอนบน ส่วนการใช้ประโยชน์ในทางอ้อม โดยการนำปัญหาการผลิตพืชของเกษตรกรที่มารับบริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ที่พบมากที่สุด หรือปัญหาการผลิตพืชที่ไม่สามารถแก้ไขได้ เนื่องจากขาดเทคโนโลยีที่เหมาะสม ซึ่งปัญหาเหล่านี้จะถูกนำมาเป็นโจทย์วิจัย เพื่อศึกษาค้นคว้า หาแนวทางการแก้ปัญหาที่ถูกต้องและเหมาะสม เพื่อถ่ายทอดให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ต่อไป
ดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตร เขตที่ เจ็ด กรมวิชาการเกษตร